Good afternoon class กลับมาเจอกับคุณครูจูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เรามีนัดเจอกันช่วงบ่ายของทุกวันนะคะ ในช่วงที่สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจูมาตามสัญญาค่ะ ก็คือวันนี้คุณครูจูจะพาพวกเรามา exercise ร่างกายนะคะ โดยที่วันนี้คุณครูจูจะไม่ให้เราเขียนอะไรใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้ก็คือมีแค่ร่างกายแล้วก็เตรียมเสียง เตรียมเขาเรียกว่าอะไร เตรียม energy เตรียมพลังงานของเราให้พร้อม เพื่อที่เราจะได้ออกกำลังกายแล้วก็ฝึกร้องฝึกเต้นการออกเสียงคำศัพท์ไปกับคุณครูจูนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะโอเค let's go.
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้า1 2 3แล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว 1 2 3 แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา
โอเค หลังจากที่เพลงจบไปแล้วเราได้คำศัพท์คำว่าอะไรบ้างในเพลงนี้ คุณครูจูสอนไปแล้วนะ เราได้การทักทาย 4 ช่วงเวลาใช่ไหมคะ ก็คือตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนเย็น แล้วก็ก่อนเข้านอนใช่ไหมคะเริ่มจากตอนเช้า ตอนเช้าเราทักทายกันว่ายังไงคะ ตอบพร้อมกัน Good morning เก่งมากค่ะพูดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ Good morning Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้า ต่อไป คำที่สองก็คือการสวัสดีตอนบ่าย เราต้องพูดคำว่ายังไงคะ Good afternoon Good afternoon อีกครั้งค่ะ Good afternoon Very good เก่งมากค่ะเด็กๆ คำที่ 3 ประโยคที่ 3 ที่เราใช้ในการสวัสดีตอนเย็น เวลาที่เราไปโต้รุ่งไปกินหมูกระทะเจอคุณครูจูตอนเย็นๆ เราจะทักทายกันได้ว่า Good evening Again please อีกครั้งนะคะ Good evening ขออีกครั้งค่ะ Good evening โอเคค่ะ และตอนกลางคืนจะเข้านอนแล้วจะบอกฝันดีราตรีสวัสดิ์คุณพ่อคุณแม่เราจะพูดคำว่า Good night ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ Good night Good night แปลว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ และนอกเหนือจากการทักทายกันคุณครูจูก็จะมาทบทวนประโยคที่เราใช้ในห้องเรียนนะคะ ที่คุณครูจูเคยสอนไปแล้วนั้น ประโยคแรกคุณครูจูบอกว่า Be quiet คุณครูจูหมายถึงอะไรคะ คุณครูจูบอกว่าให้เราเงียบ Be quiet เงียบๆหน่อย เมื่อพวกเราเริ่มเสียงดังคุณครูจูจะบอกว่า Be quiet ประโยคที่2โค้ดที่2ที่เราตกลงกันไว้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนช่วยเหลือเรา สมมุติว่านักเรียนถือหนังสือจากห้อง 1/1 1/2 1/3 1/4 ใช่ไหมลูก มาส่งคุณครูจูที่โต๊ะ คุณครูจูจะต้องกล่าวขอบคุณพวกเราว่ายังไงคะ ต้องพูดคำว่า thank you ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ thank you thank you แปลว่าขอบคุณ ส่วนนักเรียนจะต้องตอบกลับคำขอบคุณของคุณครูจูด้วยคำว่า you're welcome ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ you're welcome แปลว่าสบายมากไม่เป็นไรนะคะโอเค ต่อไปโค้ดที่3ของเรา เมื่อกี้ขอบคุณไปแล้วใช่ไหม ต่อไปสถานการณ์ที่สมมุติว่าเราทำให้เพื่อนของเราเดือดร้อนทีนี้ เช่น เพื่อนซื้อไม้บรรทัดมาใหม่ๆเลย แล้วอยู่ดีๆหนูเดินไปเดินไป ไม่ได้ตั้งใจไปเดินชนไม้บรรทัดเพื่อนหักแป๊ก หนูต้องกล่าวกับเพื่อนว่ายังไงคะ หนูต้องกล่าวขอโทษเพื่อน ซึ่งการขอโทษในภาษาอังกฤษ เราสามารถพูดได้ว่า I'm sorry ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ I'm sorry I'm sorry แปลว่าฉันขอโทษนะ ทีนี้เพื่อนเพื่อนนะคะ เพื่อนคนที่เป็นเจ้าของไม้บรรทัดที่หักเนี่ยก็ตอบรับเพื่อนหน่อยเพื่อนขอโทษแล้วเราจะพูดคำว่ายังไงคะ It's okay พูดตามคุณครูจูค่ะ It's okay ยิ้มนิดนึงนะคะ ถ้าเรายังหน้าบึ้งอยู่แสดงว่าเราไม่ให้อภัยเพื่อนนะอีกหนึ่งครั้งนะคะ It's okay โอเค และอีกสองประโยคสุดท้ายก็คือ ถ้าคุณครูจูบอกว่า ถ้าเราต้องการขออนุญาตออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอก เราจะสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า May I go out please ฝึกพูดตามคุณครูจูนะคะ May I go out please แปลว่าขออนุญาตออกไปข้างนอก ทีนี้ปุ๊บเราออกไปข้างนอกเสร็จแล้วเราจะกลับเข้ามาในห้องเรียนคุณครูจูกำลังสอนอยู่ เราจะสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า May I come in please ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ May I come in please อย่าลืมไปฝึกพูดนะ โอ้คุณครูจูลืมไปหนึ่งประโยคหนึ่งประโยคนี้ก็คือ ในเวลาที่เรากำลังคุยกันแล้วคุณครูจูกำลังอธิบาย คุณครูจูต้องการที่แบบ อยากให้เราสนใจคุณครูจู คุณครูจูก็จะบอกว่า Look at this. Look at this เราต้องทำยังไงคะมองหาคุณครูจู เช่น อยู่ดีๆ คุณครูจูแอบไปมุดอยู่ตรงประตูโผล่ออกมา เราก็ต้องมองหาคุณครูจู คุณครูจูแอบไปหลังห้อง เราก็ต้องมองหาคุณครูจูว่าคุณครูจูอยู่มุมไหนหรืออยู่ตรงไหนของห้อง โอเคไหมคะ อย่าลืมฝึกออกเสียงฝึกพูดด้วยนะคะ เพราะเปิดเทอมมาเราจะได้ไม่ลืมนะคะ ซึ่งเป็นประโยคที่เราใช้ในห้องเรียนสำหรับวันนี้คุณครูจูมีคำศัพท์แล้วก็สำนวนที่จะนำมาฝากมาสอนพวกเราเพียงเท่านี้เห็นไหมวันนี้เราไม่ได้เขียนอะไรเลยใช่ไหมลูกแต่เรามาฝึกพูดฝึกสนทนากันใช่ไหมคะโอเคสำหรับวันนี้คุณครูจูขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ Goodbye, see you tomorrow. Bye bye.